ก่อนหน้านี้ผมกับไอด้าได้ออกมาแถลงข่าวยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นตามที่ตอนนี้เข้าใจผิดกันนะครับ ในทางกลับกันแล้วคือแบบ ความสัมพันธ์ของผมกับไอด้าดีขึ้นด้วยซ้ำเขาใจดีมากขึ้นกับผม ผมได้รับอนุญาตให้เจอลูกบ่อยขึ้น นั่นรวมถึงผมก็ได้เจอเขาบ่อยขึ้นเช่นกัน พอได้เจอกันได้อยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราได้พูดคุยได้ปรึกษากัน มันก็ พูดว่าอะไรมันดีขึ้น ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นทิศทางไหนมันดีขึ้นแล้วนะครับ จนวันหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้มันก็ได้เกิดเรื่องขึ้น คือไอด้าเขาได้ไปเห็น โพสต์ข้อความนะครับใน Instagram ในเชิงแบบว่า ยั่วยุแล้วก็ก่อกวน เขาก็เลยได้ทำการ โพสต์ตอบโต้ไปด้วย ภาพแล้วเนื้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับ ซึ่งมันทำให้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแต่ว่าผมไม่ได้ขอ โทษใครนะครับยังไงผมมันคือความผิดของผมที่เป็นตัวต้นเหตุแล้วก็ ต้นเรื่องทุกอย่าง คือวันนี้ผมขอโอกาสที่จะออกมาขอโทษทุกๆคนที่ ทำให้เดือดร้อน แล้วก็ขอโทษที่ ทำผิดพลาดแล้วก็ทำไม่ดีไปในอดีต ผมขอโอกาสให้ ทุกคนได้ดำเนินชีวิตต่อแล้วกันผมขอเรียกว่าอย่างนั้น แล้วก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่าว่า ผมอยากขอโอกาสที่จะได้ทำหน้าที่คุณพ่อ แล้วก็ได้ทำงานที่ผมรัก ทำดนตรีที่ผมรักต่อไปแล้วก็
แอมมี่กำลังจะบอกว่าตอนนี้เรื่องกิ๊กไม่มีแล้ว
เรื่อง เรื่องสาวนั้น
ครับเท่านี้แล้วกันครับ ผม ขอโทษแล้วก็ไม่อยากพาดพิงถึงใครทั้งสิ้นแล้วก็
แต่ก็คือว่าประเด็นก็คือว่าเพื่อนของคนที่
ครับไม่มีประเด็นอะไรครับไม่มีประเด็น
คนนั้นนะ เขาไปแจ้งความไอด้านี่คะ
เขาไปแจ้งความเขาบอกว่า
ครับอัน
ว่า
เขาจะดำเนินคดีกับไอ
ละฮะ
ใช่เพราะ
ละฮะ
ด้า
ว่าทำให้เสียชื่อเสียงในการแข่งขันครั้งนั้นในส่วนตัวของเราล่ะคะ
ครับ ไม่ทราบผมไม่ได้คือผมยอมรับนะพอแบบเกิดเรื่องขึ้นผมก็ วางโทรศัพท์ไว้ไกลตัว คือแบบเราก็ไม่อยากจะไปหมกมุ่น
อืม
อยู่กับมัน
อืมจริงๆกับน้องคนนั้นเรารู้จักไหมคะ
นะครับก็ ครับเท่านี้แล้วกันนะครับ
กับเรื่องรูปที่มันมีประเด็นขึ้นมาเรามีอะไรอยากจะชี้แจงอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะแอมมี่กับเรื่องรูปที่เป็นประเด็น
ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ไม่ครับไม่ อย่าพาดพิงเลยครับ เรื่องพวกนี้ มันเซนซิทีฟมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้มียังไงผมก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องผมขอโทษแล้วขอพี่ๆนะแบบว่า ทุกๆคนเลยอ่ะเราช่วยกันจบเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าผลกระทบมันไม่ได้ตกกับผมคนเดียวแล้วตอนนี้หลายๆคนก็เกิดความเสียหายนะครับผม
คือยังยืนยันว่าเรื่องในการ
ขอ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับ แล้วก็มีแอบไปช้อปปิ้งกันบ้างครับ
แอมมี่คะกับทั้งสองฝ่ายอย่างทั้งเราไอด้าแล้วก็ผู้หญิงฝั่งหนึ่งเราได้มีคุยมีเคลียร์กันก่อนไหมคะ
ได้คุยไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่อง
ครับ
ได้เคลียร์กันจบไหมเพราะว่า
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องมันเป็นเรื่องของมีเรื่องของคดีความไง
อืม
ครับ ไอ้เรื่องคดีความอะไรนี้ผม ได้ยินมาแต่ว่าก็ไม่ได้ทราบอะไรลึกซึ้งนะครับ
อืม
เอาเป็นว่า ประมาณเท่านี้คือหลายคนเข้าใจผิดว่า
อา
กลับไป มีความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆแล้วมันเกิดจากการโพสต์ตอบโต้กันมากกว่า
แอมมี่เหมือนมันมี
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขา
นะครับ
ข้อความมาชี้แจงว่าเหมือนแบบว่าเขารู้จักเราจริงตอนที่แบบไปต่างประเทศอันนั้นจริงไหมคะเรื่องนี้
อ๋อไม่น่าใช่นะครับ
อา
เขาโพสต์เลยนะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันความสัมพันธ์ไปเที่ยวต่างจังหวัด
คือมัน ผมพูดให้ฟังก่อนมันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ อินสตาแกรมปลอมอ่ะ
อืม
เยอะมากมันมีเยอะมากของผมก็ยังมีนะครับแล้วก็ตอนนี้คือมันกลายเป็นว่า social network สามารถ มันไวอ่ะเหมือนกับว่าคุณขับรถปาดหน้าแล้วแบบเราเผลอด่าใครไปอย่างเงี้ยมันไวอย่างนั้นอ่ะคีย์บอร์ดมันอยู่ในมือแล้วก็
อืม
หลายๆคนก็ไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะเล่นด้วยนะครับก็เลยแบบทำอะไรคิดว่าเป็นเรื่องสนุกสนานกันแต่ว่ามันจริงๆแล้วมันกระทบจิตใจกับคนที่โดนกระทำพอสมควรนะครับก็ขอเนี่ยแหละครับผมขอโทษแล้วก็ ผมรู้สึกผิดจริงๆนะครั้งนี้เป็นแบบบทเรียนครั้งใหญ่ของผมที่ผมทำให้หลายๆคนต้องมาเดือดร้อนเพราะผมนะครับ
กับน้องคนนั้นเรารู้จักกันไหมคะ
คือ
เท่านี้แล้วกันนะครับ
กับน้องคนนั้นเรา
sensitive
บอกกับรู้ป่ะ
ตอบได้ไหมอะว่าเรารู้จักหรือไม่
ครับ
เ
รู้จักเพื่อความ
ครับ
อาแค่
กระจ่าง
มันพาดพิงไม่ได้หรอกครับเรื่องพวกนี้มัน
แบบใน
sensitive นะครับ
สถานะของเรากับไอด้าตอนนี้เป็นยังไงครับความสัมพันธ์ของเรากับไอด้าตอนนี้
เป็นเพื่อนครับแล้วก็แต่ว่าเราตอนนี้มันก็อย่างที่บอกครับมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาทิศทางไหนนะมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็ เรา ตั้งใจที่เราจะช่วยดูแลลาลาเบลนั่นคือเป้าหมายหลักของเราแล้วเรา
เราได้เซ็นใบหย่าไปแล้วหรือยังได้หย่ากันแล้วหรือยัง
อ๋อ <laughs> ไม่ครับผม
คือไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหม
คิด
ครับไม่ได้จดทะเบียนครับ
ว่าจะกลับมาเป็นสามีภรรยาพ่อแม่อะไรอย่างนี้ได้เหมือนเดิมไหม
โอ้อนาคตผมไม่รู้เลยครับ
อืมแอมมี่การที่เราไม่ลงรายละเอียดในวันนี้เรากลัวมันจะเป็นปัญหาเรื้อรังต่อไปไหมว่าแบบ
ไม่รู้เลยครับ
เพราะว่าจริงๆไม่ได้
มันจะเกิดเรื่อง
ใช่ครับ
ชี้แจงไม่ได้ให้คำชี้แจงอะไรเท่าไหร่นะคะ
รายละเอียดมันค่อนข้างจะแบบว่า sensitive อะครับแล้วมันก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกตอนนี้มันไปในทางกฎหมายแล้วใช่ไหมครับ
อืม
มันพูดลำบากนะครับแล้วก็ เนี่ยแหละครับมันประมาณ
เอาเป็นว่าตอนนี้แอมมี่ได้คุยได้เคลียร์กันทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยหรือยังคะ
ไม่เอาอย่างนี้แล้วกันครับมันไม่ได้มีใครมาแย่งผมอะไรอย่างที่เขาเข้าใจกันอย่างนั้นมันเกิดจากการตอบโต้กันใน
อืม อืม
Instagram มากกว่าแล้วก็ไอด้าก็คุยกับผมว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ใจร้อนแล้วก็
อืม
ทำไปด้วยอารมณ์
อืม
แล้วกับทางนั้นล่ะที่เขายั่วยุก่อนเราได้เข้าไปตักเตือนเขา
นะครับ
ได้คุยไหมคะ
ไหมคะว่าไม่ว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกต้องมันทำให้เกิด feedback เกิดขึ้นแบบเนี้ย
คือก่อนหน้านี้ผม ได้มีการมันมีข้อความอื่นมาก่อนแล้วนะครับ
อืม
อย่างที่บอกโพสต์ข้อความที่เห็นเนี่ยมันเป็นเมื่อ เกือบ2 เดือนแล้วนะที่ไอด้าไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนอื่นเคยโพสต์อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสได้คุยกับทางอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนจบไปแล้วแล้วก็ พอมันมาเกิดขึ้นอีกครั้ง ผมก็คิดว่ามันนานมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยผมผิดเองที่ผมไม่ได้ รีบจัดการอะไรนะครับ
แต่ตอนนี้โอเคแล้วจัดการแล้ว
ครับผมก็มีโอกาสได้คุยก็ผมคิดว่านี่แหละครับ มันน่าจะจบเร็วๆนี้แล้วล่ะครับ
ส่วนตัวเราคิดว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดไปเองป่ะคะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อะไรนะครับผม
เรื่องคิดเราคิดว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดไปเองของไอด้าหรือเปล่าคะเรื่องราวทั้งหมด
ครับผม เท่านี้แล้วกันครับ เยอะละเยอะละ
จะเสียรูปคดีใช่ไหมครับ
ไม่ ก็ด้วยครับทุกอย่างครับ มันตอนนี้มันพูดอะไรมันจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อคนอื่นนะครับ คือผมเนี่ยออกมาเพื่อ ผมรู้สึกผิดจริง ๆ นะ ไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องตัวเองอะไร แล้วก็ ผมก็ คิดว่าผมทำให้คนอื่นเดือดร้อนมามากแล้ว ผมก็อยากจะจบลงแค่ตรงนี้ ผมขอโทษจริง ๆ นะครับ ผมฝากพี่ด้วยทุกคน
ที่ออกมาครั้งนี้คือเพราะว่าผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ให้ออกมาด้วยปะคะ
ครับ เท่านี้เลยแล้วกัน ครับ ครับผม เท่านี้เลยครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณนะครับ